ครับ เดี๋ยววันนี้ ได้รับเกียรติจากพี่เสมนะ มาจะแกมาสอนเรื่องการ อะไรทำอะไรนะพี่
อัปเดตเฟิร์มแวร์
อัพเฟิร์มแวร์ของวิทยุ
สำหรับวิทยุที่เป็น OpenTX ทั้งหลายทั้งแหล่ในที่นี้ตัวอย่างเราก็จะเป็น
OpenTX
radiomaster tx16s
ครับ ตัวนี้นะครับ
ครับเนื่องจากว่ามีเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ปล่อยออกมาเมื่อคืนพอดี
อ่ะ ครับอ๋อสดๆเลยเนาะพี่เสมอ่ะเชิญพี่เสมเลย
นะครับ สดๆเลย โอเคครับอันดับ
ผมขออนุญาตเรียนรู้ไปด้วย ถ้าผมไม่เข้าใจผมถามตรงนี้เลยนะ
ได้ครับ
เป็นตัวแทนถามเลย
อันดับแรกครับเราก็เข้าไปที่
อันดับแรก
เว็บไซต์ของ OpenTX ก่อนนะครับ ก็คือเป็น opentx.org
อ๋อ เว็บไซต์นี้ไม่ได้อยู่ในเว็บของไอ้ Radio Master พี่
ไม่ใช่ไม่ไม่ อันนี้คือเป็นกลางเลยครับ ก็คือเป็น opentx.org ก็คือทุกตัวที่เป็น OpenTX ดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ได้จากที่นี่เลย
อ๋อครับ
ไม่ว่าของค่ายไหนก็แล้วแต่วิทยุยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ครับดาวน์โหลดที่นี่เลย
อ๋ออ๋อครับ
ครับ เข้าไปปุ๊บเขาก็จะมีรายละเอียดนะครับ ว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
อืม
นะครับ News นี่ก็คือใหม่ล่าสุด ซึ่งตรงนี้จะ list
พวกนี้ผมไม่รู้เลยนะเนี่ยพวกนี้
เฉพาะเวอร์ชั่นที่เสถียรนะครับก็คือเป็นเวอร์ชันที่เขาปล่อยเป็น
ครับ เดี๋ยวนะพี่
Official
ขอถามนะอย่างในเว็บของ radiomaster เนี่ย ผมเห็นมัน
มีเหมือนกัน
น่าจะมีเหมือนกัน มันก็น่าจะลิงก์มาที่นี่หรือเปล่า
มีเหมือนกัน ลองเปิดดูเลย ผมไม่แน่ใจ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เคยลองเปิดดูเนี่ย
ครับ
มันมีเฟิร์มแวร์ตัวหนึ่งตัวแรกที่ฝังมากับตัว radiomaster เลยอะ่ะ
ครับ
คืออันนั้นอ่ะเขาเอาไปปรับนิดหน่อย ผมคิดว่านะ แล้วเขาก็ใส่มาในวิทยุ
ครับ ครับ
ก็คืออาจจะมีความแตกต่างกับ standard ของ OpenTX อยู่นิดหน่อย
ครับ
แต่ว่าหลังจากที่ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ย จริง ๆ ปัญหาก็คือช่วงนั้น radiomaster มันเป็นวิทยุใหม่
ครับ
OpenTX เนี่ยยังไม่ได้ list วิทยุรุ่นนี้เป็นหนึ่งใน
ครับ
Official ที่เขาปล่อย
ครับ
ก็เลยทำให้อาจจะต้องทำให้ radiomaster เนี่ยเขาเอามาทำเอง
อ๋อ ก็ต้องพัฒนาเฟิร์มแวร์เอง
ก็คือใช่ใช่ก็คือส่วนหนึ่งเพื่อที่จะให้กับวิทยุเขาพอหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่
ครับ ครับ
radiomaster เนี่ย ทำงานคู่กับ OpenTX แล้วเงี้ย OpenTX เขาก็เลย
อ๋อ
ปล่อยตัวที่เป็น standard ให้กับวิทยุรุ่นนี้ออกมาเลย
อืม เข้าใจ
ประมาณนั้นครับซึ่งถ้าสมมติว่าเรา
ลองดูที่เดี๋ยวมันจะมีคนหลงเข้าไปหาในเว็บ ของ
ลองเข้าไปดูที่ Radio Master จริงๆที่นั่นก็มีให้ดาวน์โหลดครับแต่ถ้า
Radio Master ผมคิดว่ามันน่าจะมีไง
ผมจำไม่ผิดนะ มันจะเป็นตัวที่ติดมากับ นี่ ฮะเป็นของโรงงานเขา ก็คือเป็น
ครับ
factory firmware กับเขาเป็น
ครับ
latest OpenTX firmware ซึ่งอันเนี้ยลิงก์ไปที่หน้าเดิมเราเมื่อกี้นี้
อ๋อผมก็คิดว่ามันน่าจะ
เนี่ยครับชัดเจนเลยลิงก์ไปแน่นอน
โยนไปนะ อ๋อ ครับ ครับ โอเค
เพราะฉะนั้นเรากดไปก็คือลิงก์กลับไปหน้าเดียวกัน
อ๋อ โอเคครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือใช้งานได้ครับจะจากถนัดจากที่ไหนเข้าไปก็แล้วแต่
ครับ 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 สุดท้ายมันก็มาที่เดียวกัน
ใช่ เวอร์ชันล่าสุดก็จะเป็น
อันล่าสุดคือ
OpenTX 2.3.10 2.3.10 เนี่ยครับ
เอานี่6 เดือน 10
เมื่อวานเลย สดสดสดมาก
อ๋อสด
เข้ามาปุ๊บครับ อันนี้มันก็มีรายละเอียดนะครับว่าเวอร์ชันนี้แตกต่างไปกับเวอร์ชันเดิมยังไง เขาก็จะมีรายละเอียดมาบอกให้ทราบนะครับว่าวิทยุรุ่นนี้เป็นแบบนี้มีอันนี้เปลี่ยนไปรุ่นนี้เป็นนี้เปลี่ยนไปนะครับ
ครับ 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 ครับครับ
ส่วนตัวที่ดาวน์โหลดจะอยู่ข้างล่างสุด นะครับ
ดาวน์โหลดลิงก์ครับ
ส่วนที่เราจะต้องดาวน์โหลดมีอยู่ 2 ส่วนครับ ส่วนแรกก็คือ SD card content
ครับ
ส่วนนี้เราจะต้องเอาโยนไว้ใส่ใน SD card ที่เสียบอยู่ที่วิทยุ
ครับ
อันนี้ก็เราก็ต้องโหลดมานะครับ พอกดไปปุ๊บมันจะเป็นลิงก์ไปอีกหน้าหนึ่งที่จะให้ดาวน์โหลด ส่วนอันนี้ ก็คือเป็นตัวโปรแกรมที่เราจะใช้
ครับ
นะครับ ซึ่งมันก็จะแยกเวอร์ชันเป็นของ Windows เป็นของ Mac แล้วก็เป็นของ Linux
อ๋อครับ
ของเราใช้ระบบไหนก็เลือกใช้หน่อย
ใช้ Windows ครับ
เราเป็น Windows เราก็กดไปที่ Windows ปึ๊บ
อืมนี่เข้าใจดีเข้าใจง่าย
มันก็จะดาวน์โหลด นะครับอันนี้เราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างไว ส่วน SD card content เรากดเข้าไปปุ๊บ มันจะไปแยกรุ่นของวิทยุอีกที ว่าของเราเป็นวิทยุรุ่นไหน
อ๋อ
นะฮะ อย่างของเราอันนี้ตัวอย่างนี้ก็เป็น tx16s ตรงตัวเลย
ครับ
กดเข้าไป เราก็เลือกเอาตัวที่เวอร์ชันใหม่ที่สุดครับ
เอา
เลขลงท้าย 0034 คือใหม่สุด
ครับ
ก็คลิกเพื่อที่จะไปโหลดมา ปึ๊บ อันนี้เราก็โหลดมาแล้วเหมือนกันนะ ละไว้ เพราะฉะนั้น cancel ไปเลย เราดาวน์โหลดมาแล้ว
ครับ
นะครับ หลังจากนั้นเราปิดหน้านี้ได้
ดาวน์โหลดมาแล้วครับโอเคมาอยู่
ทุกอย่างเราอยู่ตรงนี้ เปิดมา
อ๋อมันจะอยู่รวมกันเลยเหรอ
ผมก็คือสมมุติว่าเราโหลดมาแล้ว เราก็จะมาเก็บรวมกันไว้ตรงนี้
อ่า ครับอ๋อ
นะครับ ไฟล์นี้จริงๆจะยังไม่มี เพราะเมื่อกี้เรากดไปแล้ว มันเลยมา
ครับ
ขั้นแรกนะครับ
ตรงๆ ตรงๆเอาแก้วกาแฟพี่เสมแก้วกาแฟไปนะ เอาไปทางโน้นพี่นะต้นถ่ายตรงๆหน่อย มันมองไม่เห็นโอเค
ครับ
ว่าพี่
ไปตัดต่อเอาเนาะ
วางเดี๋ยวก่อน เอาวางไว้ก่อนครับ
อันนี้
กำลัง
ขั้นแรกเราก็ติดตั้งโปรแกรมที่เราดาวน์โหลดมาได้
ครับ
นะครับ ก็คือตัวนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไป อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะ ก็ข้ามไป ผ่านไปครับ เพื่อเข้าสู่การติดตั้ง
อืม
ครับ เน็กไปเรื่อยๆ ไม่ต้องคิดเยอะ สำหรับคนที่ไม่ต้องการอะไรมากก็คือค่า default ใช้งานได้ครับ ก็ติดตั้งไป
เน็กเน็กไปเนาะ
ใช่ครับ รอจนกว่ามันจะเสร็จ เน็กอีกหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ อันนี้ค้างไว้ก่อนนะ ผมยังไม่รัน เรามาดูตรง SD card content ก่อน อันนี้มันจะเป็น zip ไฟล์มา เราก็แตกออกนะครับ วิธีการแตกถ้าอย่างเป็น Windows ก็เราสามารถเลือกได้นะครับ ก็คือสั่ง extract file เพื่อที่จะแตกไฟล์ออกไป อันนี้เราแตกไว้แล้วนะครับ ก็จะอยู่ในนี้ อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้อง Copy ไปไว้ใน SD card ในวิทยุนะครับ เดี๋ยวจะบอกให้ว่าทำกันยังไง นะก็น่าจะมีวิธีการหลักๆอยู่ 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือเราถอด SD card จากวิทยุมาเลย
ครับ
แล้วก็มาเสียบเข้าตัวนี้
ครับ
หรือถ้าไม่งั้นก็คือเราใช้วิธีการเสียบวิทยุเข้ามาเพื่อที่จะให้ Windows มองเห็นเป็น drive อีก drive หนึ่งแล้วก็ Copy ตัวนี้ข้ามไปก็ได้ได้ 2 วิธี
อ๋อ
นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ตรงๆไม่มีอะไร
ครับ
เดี๋ยวเราเอาอันนี้ก่อนเลย ก็คือเราจะ Copy ข้อมูลพวกนี้ ข้ามไปที่ วิทยุ
ครับ
อันนี้ SD card เดิมติดวิทยุป่ะ
ติดอยู่ครับ
ไม่ เป็นของเดิมติดวิทยุอยู่เลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อ่ะถ้างั้นมันก็เมมมันจะน้อยๆหน่อย เรามีอะไรแปลกประหลาดป่ะ ไม่มี
ไม่มีนอกจากโมเดลวันนั้นเลยพี่
อ่ะ โอเค
แล้วเวลาเราอัพแล้วโมเดลที่เราเซตไว้มันหายไหมพี่เส
ไม่หายครับ
ถามแบบ
ไม่หาย
คนไม่รู้นะ
ไม่หายเลยครับ
อ๋อเพราะนั้นเราก็ไม่ต้องมานั่งเซตวิทยุใหม่หรือว่าเซฟ
ยังอยู่ แต่จริงๆ safety ก็คือ backup ไว้หน่อย แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไร แต่จริงๆก็ตั้งแต่เคยลองอัพมาก็ไม่เคยหายเลยนะครับ
ครับ โดยปกติมันไม่น่าหาย
มันไม่เคยหายเลยครับ อ๋อ ขออภัยฮะ ผมลืมเปิดก่อน จะโยนไฟล์ลงมาเปิดก่อนนะครับวิธีการเปิดก็เปิดธรรมดาก็ได้
ครับ วิธีการเปิด
ก็สามารถ Copy ไฟล์ได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราต้องการให้ชัวร์ ก็คือจะเป็นวิธีการที่เขาเรียกว่าเปิดเข้าหา bootloader นะครับ วิธีการก็คือ trim 2 ตัวครับ T1 กับ T4 ดึงเข้ามาหาตรงกลางแล้วกดสวิตช์เปิด
หน้าจอมันจะ
หน้าจอจะขึ้นว่าเป็น bootloader ครับ
ไม่ปกติแล้ว
มันจะไม่ปกติละ
อืม
แล้วก็อันนี้จะบอกว่าเป็น 2.3.9 อยู่นะครับเดี๋ยวเราจะ
ครับ
copy ไฟล์ลงไปก่อน อันดับแรก พอเสียบปุ๊บเขาก็จะเปลี่ยนเป็น USB connect
อ๋อ
ตรงนี้ก็จะเห็นไดร์เพิ่มขึ้นมา อีก 2 ตัว
ครับ
อย่างอันนี้ก็คือจะเป็นไดร์ E อันนึง กับจะเป็นไดร์ H สำหรับเครื่องนี้นะ เครื่องอื่นก็อาจจะมีความแตกต่างกันไปบ้างนะครับ
อ๋อ
ก็แล้วแต่ ทีนี้วิธีการก็คือเราเข้าไปที่ไดร์ที่มันจะมี 2 ตัวนะครับ ตัวหนึ่งจะเขียนว่า tx16s เลย ซึ่งอันนี้เป็นส่วนที่เป็นของวิทยุ ซึ่งเราจะไม่ยุ่ง
ครับ ครับอันนี้ตัว
แล้วก็อันที่เป็น USB drive อันนี้
ครับ
ซึ่งมันก็คือ SD card ในตัววิทยุอีกทีหนึ่ง
ครับ
เราจะเปลี่ยนแค่ตรงนี้ นะครับ ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่ เราอัพเวอร์ชันที่ข้ามไม่เยอะ อย่างกรณีนี้เรา 2.3.9 ขึ้นมาเป็น 2.3.10 เนี่ย ข้อมูลในเนี้ย ส่วนมากจะเหมือนเดิม มันจะต่างไม่เยอะ
อืม
ไฟล์ที่ค่อนข้างสำคัญมากที่จะไม่ให้เครื่องมันฟ้อง Error คือไฟล์นี้ OpenTX SD card version
ครับ
ซึ่งถ้าลองเปิดดูครับ ผมลองเปิดให้ดู ไม่ใช่ ก็คือข้างในมันจะเป็นข้อความที่จะบอกว่า การ์ดอันเนี้ย มาจากเวอร์ชันไหนแค่นั้น อันนี้คือ 2.3 v 0029 นะครับ อันนี้ก็คือตัวเก่า นะอันนี้ก็คือได E ของเรา ส่วนตัวนี้ครับ นี่ได E ทั้งคู่ เปลี่ยนนี่ ตัวใหม่ที่เราเพิ่งดาวน์โหลดมา มันจะเป็น 2.3 v 0034 อันนี้คือสิ่งที่ทำให้เครื่องมันแยกได้ว่า
อืม อืม
ข้อมูลของ SD card เราเนี่ยใหม่ที่สุดตามที่เขาต้องการให้ใช้หรือเปล่านะครับก็เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นไฟล์หลักที่ยังไงก็ต้องก๊อปแต่วิธีการที่ง่ายที่สุดถ้าสมมติเราไม่อย่างที่บอกไม่มีอะไรแปลกประหลาดอยู่ข้างใน ก๊อปทุกโฟลเดอร์ที่อยู่ในนี้ลงมาทับได้เลย นะครับแต่ว่าในกรณีนี้ SD card ที่เขาแถมมันตัวเล็ก ถ้าผมลากมาทั้งกระบี่มันจะฟ้อง error ว่า memory ไม่พอ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็จะเลือกเอาเฉพาะ ตัวที่เราคิดว่า สำคัญจำเป็นโยนมาแค่นั้นนะอันนี้สำคัญ นะครับผมก็จะโยนมาแค่อันนี้ ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยก็ลองไปหาอ่านดูใน ไอ้นี่นิดนึงนะครับเพราะว่าในแต่ละเวอร์ชันเนี่ยเขาจะมีคำอธิบายอยู่ว่ามันมีอะไรแตกต่างไปจากเดิมบ้างนะครับซึ่งอันนี้ผมอ่านมาแล้วเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็จะดึงแค่เฉพาะส่วนที่มันสำคัญซึ่ง ก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่ตัว นะครับก็จะมีส่วนที่เป็นสคริปต์ส่วนที่เป็นธีม
คือ ที่พี่เสมพูดหมายถึงว่าถ้าเกิด SD card มีความจุมากกว่านี้เราสามารถที่จะเอามาทั้งหมดมาได้เลย
โยนทั้งก้อนได้เลย ได้เลยครับใช่ถูกต้อง
มันจะทับกันมันทับกันไป
ก็ให้มันทับกันไปไม่เป็นไรหรือเราจะบอกว่าตรงที่มันไฟล์ที่มันชื่อซ้ำๆๆเราจะไม่ให้ทับก็ได้เราก็แค่บอกว่าข้ามชื่อที่ชื่อซ้ำไปได้
อ๋อ อืม ครับ
ก็ได้เหมือนกันครับ คราวนี้ผมก็จะหยิบเฉพาะตัวที่ผมคิดว่ามันน่าจะมีส่วน กับการเปลี่ยนแปลงในเวอร์ชันนี้
อืม
ก๊อปมาแค่นั้นอันอื่นก็จะไม่ก๊อป เพื่อเป็นการร่นระยะเวลาของเราด้วย อย่างเช่นก็เจอกรณีอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเป็นไฟล์ที่มันซ้ำๆครับเราจะบอกว่าไม่ต้องทับก็ได้
อ่า
จะใช้วิธีนั้นก็ได้ก็ใช้กด skip ไป
ครับ
นะครับแต่อันเนี้ยคือผมรู้แล้วว่าไอ้โฟลเดอร์พวกเนี้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงข้างในครับผมอ่านแล้ว
ชื่ออาจจะตรงกันแต่ว่าข้อมูลอาจจะคนละอืม
ชื่อใช่ อาจจะไม่เหมือนกันใช่ ก็เลยให้มันทับทีนี้ไอ้ส่วนที่ถามว่าที่ไม่จำเป็นต้องทับหลักๆก็จะมีพวกภาพ เสียงซึ่งมันมีไฟล์อยู่ในนี้อยู่แล้วจะไม่ต้องทับก็ได้ ถ้ามันยังใช้ชื่อเดิมอยู่ก็ปล่อยมันไป
อืม
เพราะส่วนมากแล้วจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับพวกนั้นผมจะให้มันเปลี่ยนก็คือที่เราจะ ทับเนี่ยก็คือส่วนมากจะเป็นเรื่องของสคริปต์ พวกโปรแกรมเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยที่จะโยนลงมาแล้วจะให้มันทับไปเลยเพราะว่าเผื่อมีการเปลี่ยนแปลงโค้ดที่อยู่ข้างในเราก็จะได้เวอร์ชันที่ใหม่ที่สุดไปด้วยเลย
ครับครับ
คราวนี้ก็เรียบร้อยวิทยุตัวนี้ตอนนี้มี SD card content ใหม่เรียบร้อยแล้ว
SD card ใหม่ ครับ
นะครับคราวนี้ผมก็จะดึงอันนี้ออก
เหลือ
ดึงออกเขาก็จะกลับมาที่ หน้าเดิม
ครับ
นะครับก็ไม่ต้องสนใจละผมก็จะ exit ละไม่สน เขาก็จะ reboot
ครับ
คราวนี้เราจะมาอัพเฟิร์มแวร์
ครับ
เห็นไหมครับมันบอกเลยว่าเวอร์ชันไม่ตรงมันฉลาดบอกแล้วมันฉลาดผมก็ไม่สนผมปิดเลย
อื ม
ก็เดี๋ยวเราจะมาอัพเฟิร์มแวร์กันต่อ คราวนี้ผมเสียบโดยที่ ไม่เปิดเครื่องนะครับจำไว้เลยจะอัพเฟิร์มแวร์ไม่ต้องเปิดเสียบไว้เฉยๆ
ครับ
อันนี้คือติดนะครับแต่ว่าหน้าจอไม่ขึ้น คราวนี้เราเข้าไปที่ตัวโปรแกรม OpenTX ที่เราติดตั้งไปเมื่อกี้นี้ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ววะ
ก็อยู่หน้าจอหรือเปล่า
ไม่น่าจะไปที่
อยู่ในโฟลเดอร์อยู่ใน
หาเลยละกัน ไม่รู้จักอีก ไหนแล้วอ่ะผมจะเปิดหาออโปรแกรมจากในนี้ได้ไงมันไม่เดินอ่ะเดินดิ
<coughs> มันก็น่าจะตรงเนี้ยครับพี่
ทำไมมันไม่ยอมเดินอ่ะ มันเดินไปข้างล่างไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่โฟลเดอร์เมื่อกี้ใช่ไหม
มันน่าจะอยู่ในนี้ครับแต่ว่าไม่ใช่อันนี้ละอันนี้ผมแค่ดาวน์โหลดมา
อืม
ผมจะลงไปต่ำกว่านี้ได้ด้วยวิธีไหน
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่ มันต้องมี OpenTX Companion 2.3 ที่เราติดตั้งไว้เมื่อกี้นี้
ครับ
อันนี้เราเคยใช้มาแล้วนะครับมันก็จะมีโปรไฟล์ Radio ตัวนี้อยู่พร้อมแล้ว ทีนี้ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่เราไม่เคยมีโปรไฟล์ของวิทยุอะไรมาก่อนเลยแล้วเราจะใช้เป็นครั้งแรก นะครับเข้าไปที่ Setting แล้วก็ Radio Profile
ครับ
แล้วก็สั่งให้ add radio profile ขึ้นมา มันก็จะ
อ๋อ
สมมุติมาเลยหนึ่งอันมันก็จะโผล่ขึ้นมาเป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เพื่อที่จะเลือกว่า เราใช้วิทยุรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับก็ตั้งค่าไปอย่างในกรณีนี้เราใช้เป็น
ครับ
Radio Master
อ๋อ
เราก็ต้องมาเลือก
อันนี้คือครั้งแรก
ใช่อันนี้คือกรณีของครั้งแรก
หรือในกรณีที่เราเปลี่ยนวิทยุ
ใช่หรือเราจะซื้อวิทยุเพิ่มแต่ว่ายังใช้
เราก็ต้องทำ
OpenTX อยู่ก็ต้องทำก็คือเปิดโปรไฟล์เพิ่ม
อืม
แล้วทุกครั้งที่เปิดมาก็มันก็จะจำตัวเดิมอยู่นะครับ ก็ประเด็นหลักๆที่เราจะต้องแก้ไขตรงเนี้ย Profile Name อยากแก้ก็แก้นะครับ ใช้เป็นชื่ออะไรก็ได้ที่เราจะสามารถจำได้ Radio Type อันนี้คือสำคัญต้องเลือกให้ตรงกับวิทยุที่เราใช้
ครับ
นะครับ เมนูจะเอาใช้เป็นภาษาอะไร เราก็ใช้เป็นอังกฤษกันอยู่แล้ว
ครับ ดู
อ่ะ โอเคฮะ หลักๆก็คือตัวนี้ที่เราจะต้องตั้งวิทยุให้ตรงนะครับ อันนี้เป็น option นี่เป็น option จริงๆแล้วแทบจะไม่ต้องติ๊กอะไรเลยก็ได้ ก็คือปล่อยไว้ลอยๆอย่างเงี้ย ก็น่าจะใช้ได้หมด
ครับ
นะครับ ยกเว้นแค่บางคนจะใช้อะไรแปลกประหลาด แต่อันนี้แนะนำให้ติ๊กไว้
นี่คืออะไร
อันนี้เป็นสคริปต์ ก็คือเราจะบอกว่าวิทยุเราถ้าสมมติว่ามีสคริปต์จะสามารถรันสคริปต์ภาษานี้ได้
อืม
นะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นตัวเดียวแหละที่ผม recommend ให้ติ๊กนะครับ อันอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไร วิทยุเราใช้โหมด 2 อยู่แล้วนะครับ Channel Order เรียงตามความคุ้นเคยของเราเอง คนที่มาจาก Futaba จะเป็น AETR ก็คือ Aileron Elevator Throttle Rudder
A ลอนอีเวอร์เทอร์เทอร์เดอร์
ถ้าคนที่มาจากสาย Futaba จะถนัด Channel Order แบบนี้
ครับ
นะครับ ก็คือช่อง 1 Aileron แต่ถ้า คนที่มาจากสาย JR หรือมาจากสาย Spektrum จะเป็น ATER TAER ก็คือขึ้นด้วย Throttle
ทอเทอร์อ๋อ
แล้วก็ตามด้วย Aileron นะครับ อันนี้เอาตามถนัดไม่มีอะไรผิด เพียงแต่ว่า เวลาเราสร้างโมเดลใหม่ แล้วเขาจะมีสคริปต์ที่จะช่วยเราในการสร้างโมเดลเนี่ย
อืมอาจจะง่าย
เขาจะเรียง Channel ตามนี้ให้เรา
จะง่ายขึ้น
ใช่ เราอันนี้ผมก็เอาตามนี้นะ Futaba เป็นหลักก็ AETR ส่วน 2 อันนี้ก็คือ ในกรณีที่เขาตรวจเจอว่ามีเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ออกนะครับ จะให้เขาใส่ชื่อ ให้ใส่เลขเวอร์ชันของเฟิร์มแวร์ต่อท้ายชื่อของเฟิร์มแวร์นั้นๆไว้เลยไหม ผมก็จะติ๊กไว้ เพราะในกรณีที่เราโหลดมากกว่า 1 ครั้ง จะได้มันจะไม่ทับกัน
ครับ
นะครับ ส่วนอันนี้ offer to write firmware to TX after download อันนี้แล้วแต่ถนัดนะ บางคนจะติ๊กก็ได้ ไม่ติ๊กก็ได้ ความหมายของมันก็คือว่าหลังจากที่ดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์เวอร์ชันใหม่มาแล้ว จะให้มันถามเลยไหมว่าจะเขียนลงวิทยุเลยหรือเปล่า ถ้าเราติ๊กมันก็จะถามเลย
อ้าวแล้วไม่เขียนลงจะมีประโยชน์อะไรอ่ะ
ก็เรามากดเองทีหลังได้ครับ มันมีปุ่มให้กด
อ๋อ
มันไม่ใช่หมายความว่าจะต้องทุกครั้งที่โหลดมาแล้วเขียนเลย บางทีเราอาจจะโหลดเก็บไว้ก่อน ยังไม่ได้ต่อวิทยุมาสั่งให้มันเขียนทีหลังก็ได้
อ๋อ อ๋อ
ไม่ได้ผิดอะไร
อ๋อ
อันนี้ถ้าสมมติว่าจะเอาง่ายก็ติ๊กไว้เลยครับ
ก็ติ๊กไปเลยใช่
หน้าอื่นไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับ ยังไม่มีอะไรตอนนี้นะ เดี๋ยววิดีโอมันจะยาวจริงถ้าอธิบายทั้งหมด
ครับ ครับ
ก็หลักๆที่เราต้องเซตมีอยู่เท่านี้
ครับหน้าแรกครับ
แล้วก็กดโอเคไปได้เลย
ครับ
นะ อันนี้กรณีนี้ก็คือเรามีไว้แล้ว1โปรไฟล์ ผมก็เลยไม่ได้เซฟนะครับ ยังอยู่ซะด้วย ผมก็จะ delete ทิ้งเนาะ เราใช้โปรไฟล์เราที่เล่นเลย
อันนั้นคือในกรณีครั้งแรก
ใช่ครับ ในกรณีครั้งแรก หลังจากที่สร้างไปแล้ว
ครับ
โปรไฟล์เราก็จะอยู่ในนี้ตลอดครับ เปิดมายังไงก็เจอ
ครับ
อันเนี้ยถูกต้องแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อกี้เราดาวน์โหลดโปรไฟล์มาแล้วดาวน์โหลดตัวเฟิร์มแวร์มาแล้วนะครับ เวลาเราจะให้เขาเช็คว่ามีเฟิร์มแวร์ใหม่ขึ้นหรือเปล่า ใช้ปุ่มนี้นะครับ check for update กดไปเขาจะเช็คว่ามีอัปเดตตัวใหม่ออกมาไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เมื่อ
อ๋ออันนี้คือล่าสุดแล้ว
อันนี้คือเราโหลดมาแล้วล่าสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ
อันยังไม่มีครับ
อันนี้เราโหลดมาแล้ว งงเหรอ อย่างงงดิ เราโหลดมาแล้ว
อืมอืม
ทีนี้หลังจากที่เราเสียบวิทยุเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วก็มีเฟิร์มแวร์เรียบร้อยแล้วเราจะเขียนกลับเข้าวิทยุนะครับ
ครับ ครับอ่า
ก็ใช้ปุ่มนี้ครับ Write Firmware to Radio
ครับ
แต่ทีนี้ก่อนที่จะ write ถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะเก็บ backup ข้อมูลไว้ เราก็ทำได้นะครับ แล้วก็ควรจะทำก่อนการ write เฟิร์มแวร์ทุกครั้ง เผื่อในกรณีที่เรามีโมเดลอะไรที่เราต้องคือเป็นสาระสำคัญของชีวิตเราอะ
ครับ ครับ
แต่อันเนี้ยผมจะข้ามไปก่อนนะ แต่จริงๆก็คือควรจะทำเนาะ
ไหนทำตรงไหนถ้ามันยุ่งป่ะล่ะ
ไม่ยุ่ง
ไม่ยุ่งก็แตะนิดนึงนี้
อ่ะ แตะนิดนึงนะ
อ่า
เราต้องปิดอันนี้แล้วเปิดใหม่ เปิดวิทยุกลับขึ้นมา
จะได้ จบในทีเดียว
อันนี้ข้ามไปครับ ไม่เป็นไร เราอัพอันนี้ไปแล้ว
เปิดวิทยุ
พอเสียบสายปุ๊บครับ
ครับเปิดวิทยุเสียบสาย
มันจะบอกว่าเป็นจอยสติ๊กเป็น SD เราก็บอกว่าเป็นให้เป็น SD ครับ แล้วเราจากตรงนี้ครับ สั่งให้ read
ต้น
เห็นข้างล่างไหมครับ read model and setting from radio
ครับ เนี่ยผมก็อยู่ตรงนั้นนะ
อ้าวมันไม่รู้จักอะ
เพราะ SD card มันถูกอัพไปแล้วเนี่ยมันบอกว่า เนี่ยมัน
ไม่ครับมันหาไม่เจอ
ก็ SD card มัน
ไม่ใช่ไม่ได้มาจากสาระอันนั้นครับ
อ๋อไม่เกี่ยวกับสาระนะ
เราใช้วิธีนี้ก็ได้ เพราะวิทยุบางตัวเป็นครับ ว่าเวลาเปิดวิทยุธรรมดาแล้วเสียบมองไม่เห็น เอาวิธีนี้ เห็นไหมลองแล้ว แสดงว่าเห็น โอเค ขึ้นมาอย่างนี้แสดงว่าใช้ได้
อืม
กดครับ
กด
อันนี้คือโมเดลที่อยู่ในวิทยุเรา
ครับ
ตรงเป๊ะ รับรองได้
อ่า
ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราจะเก็บอันนี้ไว้ครับ เราสั่งนี่เลยครับ ไฟล์ อย่างที่บอกครับ
อ๋อ
save as ก็ได้ save ก็ได้ ผมก็จะใช้วิธี save as เนาะ
อืม save as
เพราะ ว่าเผื่อเราจะเปลี่ยนชื่อเป็นอย่างอื่น
ไปวางไว้ที่ไหนก็ได้
เราไปวางไว้ที่ไหนก็ได้ อย่างกรณีนี้เราจะวางไหน สมมุติ
เดสก์ท็อปครับพี่เดสก์ท็อปแล้วก็ OpenTX เมื่อกี้ครับ
โอเค เราจะไปวางที่ desktop แล้วก็ OpenTX เมื่อกี้นี้ เราจะใช้ชื่อว่า sample radio ว่าไป Sample data โอเค กด save ครับ เรียบร้อย คราวนี้ก็คือข้อมูลของเราทั้งหมดก็จะอยู่ในวิทยุตลอด
อืมข้อมูลอยู่แล้ว โอเค
เรามาดูที่ OpenTX ก็จะมีไฟล์โผล่ขึ้นมา 1 อัน
ครับ
Sample Data เรา
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีทางหายละ
อ๋อ
หรือถ้าสมมติว่าเกิดในระหว่างอัปเดตเกิดมันมีอะไรผิดพลาดขึ้นมาจริงๆ ก็เราก็สามารถดึงตัวนี้กลับเข้ามาที่วิทยุเราได้เลย
อื ม
ก็จะไม่หายไปไหน
โอเคครับ
นะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเปิดอยู่ท่านี้จะอัพเฟิร์มแวร์ไม่ได้
ครับ
ใช้ได้แค่ติดต่อเพื่อแลกไฟล์กันอย่างเดียว
อืม
ครับ
ถ้าจะอัพเฟิร์มแวร์ก็คือต้องปิด อันนี้ก็คือเป็น trick เลยว่าต้องปิดเท่านั้น อันนี้เราก็จะปิดเลย
อ๋อไม่ต้องเปิดเครื่อง
ไม่ต้องเปิดครับ ก็คือการติดต่อกับวิทยุมันทำได้ใน2โหมด คือโหมดที่เปิดเครื่องเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนไฟล์กัน
ครับ
กับโหมดปิดเครื่องเพื่อที่จะอัพเฟิร์มแวร์
อืม
จะแยกกัน โปรแกรมผมไปไหนแล้ววะ
เหมือนโดนปิดไปแล้ว
จริงเหรอ ทำไมมันใจร้ายงี้วะ เมื่อกี้เราไม่ได้ปิดไม่ใช่เหรอ
นั่นเลยครับ
หรือเราเผลอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ครับ
อันนี้เราก็จะสั่ง Write Firmware to Radio นะครับ ปุ่มนี้
ครับ
เลย Write Firmware to Radio กดโอ มันก็จะถามว่าเป็นวิทยุตัวนี้
อืม
นะเวอร์ชันเป็นเวอร์ชันนี้ถูกต้องนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืมอืม
เราก็สั่ง จ้ะเขียนจ้ะ แล้วทีนี้ก็คือตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ครับรอ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่จะอัพเฟิร์มแวร์พยายามให้แบบเป็นๆหน่อย
อ๋อใช้เวลานานเหรอพี่
นะครับ ก็ไม่นานมากครับสักประมาณนาทีกว่าๆ
อ๋อป้องกันเหนียว
แต่ว่า safety ไว้ให้มันกันเหนียว
ครับ
นี่ก็รอเวฟ นี่ก็ 10% ละเห็นไหมแป๊บเดียวไม่ได้นานนะครับ
แล้วเฟิร์มแวร์ล่าสุดตรงนี้มันพัฒนาเลย
หลักๆตัวนี้ส่วนมากที่เขาจะมีเปลี่ยนแปลงแก้ไขก็คืออย่าง 2.3.10 ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ bug เล็กๆน้อยๆนะครับที่แก้ไขไปแล้วก็
ครับ
มีการพัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับโมดูลของตัว Fly Sky ที่เป็น Long Range
อืม
2.4 ที่เป็นบินระยะไกลครับ
ครับ
ให้มัน support จากในตัววิทยุเลยนะครับ แล้วก็ จะมีการแก้ bug ในเรื่องของจอสำหรับ วิทยุบางรุ่น
อืม
ครับ
ไอ้ก่อนหน้านี้ที่มันทำขึ้นมารองรับไอ้ receiver เพิ่มเติม อย่างของ OMP ของอะไรอย่างนี้ มันก็ยังอยู่ใช่ไหม
อยู่ครับไม่เกี่ยว
อ๋อไอสิ่งที่มันได้ใช่ไหม
ก็คือสิ่งที่มันเพิ่มอันนั้นคือเพิ่มไปเรื่อยๆ
มันก็ยังอยู่แต่ว่าสิ่ง
อยู่ครับที่ได้แล้วก็ยังได้อยู่
อ๋อโอเค
ก็คือจะเพิ่มความสามารถขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
อันนี้คือข้อดีของเขาคือมีนักพัฒนาช่วยกันเขียนนู่นนั่นนี่ เพื่อที่จะให้มันรองรับกับเทคโนโลยีใหม่ๆ เพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ส่วนใหญ่จะเพิ่มนะครับ ไม่ค่อยมีเอาออก
อืม แล้วเว็บอย่าง OpenTX มันได้อะไรมันพัฒนาอย่างเงี้ย
ไม่ได้อะไรได้ความสะใจของคนพัฒนา เพราะว่าจริงๆ ส่วนมากคนพัฒนาก็คือคนเล่น
อ๋อ
เป็นคนพัฒนาที่มีความรู้ก็มาแชร์ เพราะว่าพวกนี้คือชื่อก็บอกไกลๆนะว่า OpenTX
ครับ
มันก็คือมาจากความเป็น Open Source หรือการพัฒนาซอฟต์แวร์แบบเปิด
เพราะอย่างนี้คืออย่างเขาพัฒนาซอฟต์แวร์อย่างเงี้ย วิทยุเขาก็ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขาย
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ เขาก็ถามว่าเขาจะได้อะไรหนึ่งคือเขาก็ได้ของดีไปใช้งาน แล้วก็ส่วนมากอย่างที่บอกก็คือเขาเป็นคนเล่น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเล่น ทีนี้หลายหัวย่อมดีกว่าหัวเดียว
ครับ
การทำเป็น community แบบนี้ก็คือทุกๆคนก็จะพยายามมาช่วยกันแก้ใช่
อืมก็มาแชร์กันอืมอืมอืม
เวลาเขียนไปเจอ bug เจออะไรเขาก็จะช่วยกันแก้
ครับ
แล้วก็ถามว่าเขาอยู่ด้วยอะไร เขาก็อยู่ด้วยว่าถ้าเราใจดีพอจะมีเงินเหลือก็บริจาคให้เขาไปบ้าง ซึ่งส่วนมากบริษัทที่ทำวิทยุจะบริจาคครับ
ก็น่าจะใช่ไหม
จะบริจาคให้ใช่
คืออย่างเฮ้ยช่วยหน่อยเว้ยอย่างเงี้ยมันต้องมีใช่ไหม
ใช่ ไม่มากก็น้อย ส่วนมากจะมีครับ
เออถูกถูกอ่ะโอเค
อันนี้ flashing done อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ
ครับ
วิธีการอัพเฟิร์มแวร์แบบนี้คือวิธีการที่สมบูรณ์ที่สุด เราไม่ต้องไปนั่งอัพ bootloader ตามหลังนะ อันนี้ทีเดียวแล้วจบเลย
ครับ
นะครับ ก็คือโอเคที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็สามารถดึง วิทยุออกมาได้นะครับ เปิดแล้วตอนนี้จะเป็น
งานได้
2.3.10 จริงๆแล้ว นะครับ โมเดลเดิมเรายังอยู่เนาะ คราวที่แล้วเราเปิดเรายังอยู่ก็ยังอยู่นะครับ
ครับ
กดไปดูที่หน้าโมเดลของเราก็คือ ไม่ใช่อันนี้โทษทีครับ โมเดลเรายังอยู่ครบเห็นไหมครับ
ยังอยู่ครับ
ซึ่งโดยปกติการอัพไม่ได้ทำให้พวกนี้หายไปครับ ก็จะยังอยู่ครบ
ไม่ได้รบกวนพวกนี้
ใช่ แล้วก็ตอนนี้เรามาเช็คดูก็คือของเราเป็น 2.3.10 เรียบร้อยแล้ว
อันนี้
ครับ
เป็นเฟิร์มแวร์ที่เพิ่งอัพไป
ใช่ ก็คือใหม่ล่าสุดนะครับเพราะการอัพเฟิร์มแวร์ก็คือแค่นี้ง่ายๆ จบ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่เกิดว่าอัพขึ้นมาแล้วมีปัญหาโมเดลหาย ก็เมื่อกี้ที่เราเซฟไว้นะครับ
อ่า
ก็แค่ดึงมันกลับขึ้นมา
ก็ปลอดภัยระดับหนึ่ง
ใช่ครับ ก็ดึงกลับขึ้นมา แค่นั้นก็จบครับก็ประมาณนี้สำหรับการอัพเฟิร์มแวร์ครับง่ายๆยินดีมากครับ
ครับ ครับโอเค ขอบคุณพี่เสมมากเดี๋ยวเที่ยวหน้าเราค่อยมาว่าอีกนะครับขอบคุณครับ
โอเคได้ครับมีอะไรก็ อาจจะโน้ตกันไว้นะครับ ว่าอยากได้อะไรเพิ่มเติม
ครับ
ถ้า
อ่าได้
ช่วงจังหวะไหนพอจะ แวบมาหากาแฟกินแถวนี้ได้ก็จะ
เออยินดียินดี
มาแบ่งปันกันอีก
ครับ
ได้ครับขอบคุณครับพี่เสมขอบคุณครับ
ครับผมครับยินดีมากครับ สวัสดีครับ